ปล่อยคาราวานธารน้ำใจ ชาวชัยภูมิรวมพลังช่วยภัยน้ำท่วม โดยร่วมบริจาคสิ่งของและบรรจุถุงยังชีพนำไปช่วยเหลือพี่น้องภาคเหนือและภาคอีสานผู้ประสบภัยน้ำท่วม รวม สอง คันรถพ่วง สิบแปด ล้อ มูลนิธิพระฤทธิฦๅชัย ร่วมกับอำเภอบำเหน็จณรงค์และพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิ รวมใจช่วยภัยน้ำท่วมภาคเหนือ ภาคอีสาน นำโดยนายประพันธ์ สู่หนองบัว นายอำเภอบำเหน็จณรงค์ นายสมควร สกุลอนันต์ ประธานมูลนิธิพระฤทธิฦๅชัย สส.สัมฤทธิ์ แทนทรัพย์ นางสาวสุริวรรณ นาคาศัย นายกอบจ.ชัยภูมิ นายสมชาย ทองสุข นายสถานีวิทยุมูลนิธิพระฤทธิฦๅชัย เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ บริษัท ตงจิต สตาร์ท จำกัด ลานมัน เล่าย่งเซ้ง และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชัยภูมิได้ช่วยกันนำเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของเครื่องยังชีพไปช่วยเหลือส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดลำปางและจังหวัดหนองคาย หลังจากชาวบ้านได้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมสูงมานานหลายวัน โดยทางมูลนิธิพระฤทธิฦๅชัยได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน เปิดศูนย์รับบริจาคทั้งข้าวสารอาหารแห้ง อาหารกระป๋อง บะหมี่สำเร็จรูป น้ำดื่ม ยารักษาโรค ผ้าอนามัย เครื่องปรุงรส หรือน้ำมันพืช อุปกรณ์ทำความสะอาด รวมถึงผ้าเช็ดตัว เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม และสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆ จากพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิ รวมกับ สอง คันรถ สิบแปด ล้อ โดยได้นำไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปาง และหนองคายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หลังจากหลายพื้นที่หลังถูกน้ำท่วม และยังขาดแคลนอาหารเสื้อผ้าและเครื่องใช้ในครัวเรือน หลังจากทางมูลนิธิพระฤทธิฦๅชัย ได้เปิดศูนย์รับบริจาค ได้มีธารน้ำใจจากชาวจังหวัดชัยภูมิ ทั้งภาครัฐและเอกชน จากทุกพื้นที่ หลั่งไหลทยอยนำสิ่งของมาร่วมบริจาค และเดินทางมาบริจาคด้วยตนเองเป็นจำนวนมาก ซึ่งคณะกรรมการมูลนิธิพระฤทธิฦๅชัยและประชาชนจิตอาสาได้มาร่วมกันแพ็คสิ่งของต่างๆ ที่ได้รับบริจาคมาใส่ในถุงยังชีพ เพื่อบรรเทาทุกข์ใส่รถ สิบแปด ล้อจำนวน สอง คัน นำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยดังกล่าว แต่ก็ยังไม่เพียงพอกับพี่น้องที่ประสบภัย จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวชัยภูมิทุกท่าน ได้ร่วมกันทำบุญบริจาคสิ่งของ หรือชวนเพื่อนๆมาร่วมแพ็คสิ่งของช่วยกันได้ที่มูลนิธิพระฤทธิฦๅชัย และหอประชุมอำเภอบำเหน็จณรงค์ได้ตลอดเวลาค่ะ หากมีผู้ต้องการนำสิ่งของที่จำเป็นในการยังชีพไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดลำปาง หนองคาย และจังหวัดชัยภูมิอีก ขอเชิญชวนนำสิ่งของมาสมทบได้ที่ศูนย์รับบริจาคมูลนิธิพระฤทธิฦๅชัย อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิได้ตลอดเวลาค่ะ
ในความหวังดีของมูลนิธิพระฤาชัย ซึ่งเป็น การเริ่มต้นในการขอรับบริจาคศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องข้าวสารอาหารแห้ง รวมทั้งอำเภอบำเหน็จณรงค์ด้วยทุกภาคส่วนนั่นแหละนะฮะเราทำหน้าที่ในนามของคณะกรรมการมูลนิธิพระฤาชัยนะครับให้เป็นผลประโยชน์สำหรับพี่น้องที่ได้ตกทุกข์ได้ยากเราได้รับน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องหลายเลยไม่ใช่เฉพาะบำเหน็จณรงค์เลยนะมันจะมีเทพสถิตจะมีหนองบัวระเวนะครับมีด่านน้ำทศจัตุรัสนะครับเรารวบรวมตรงนี้ได้ได้ปล่อยไปแล้วในช่วงตอนเช้าเนี่ย สองคันรถพ่วงแล้วเหลืออีกสองคันรถพ่วงนี่เราจะไปจังหวัดหนองคายนะครับเราจะไปจังหวัดหนองคายเป็นที่ที่ได้ปล่อยไปในเช้าทำพิธีปล่อยตอนเช้านี้จะไปจังหวัดลำปาง นะครับต้นรับก็คือมหาวิทยาลัย สงฆ์ของจังหวัด ลำปางนะครับแล้วก็
News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน อุดม ลีหัวสะ ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน